ลูกถามแม่ว่า ทำไมต้องเรียนหนังสือล่ะ แม่หยิบแอปเปิลหนึ่งลูกวางไว้บนโต๊ะ ไว้พูดว่า
ถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์ เราจะรู้ว่าแอปเปิลลูกนี้หนักกี่กรัม แบ่งได้กี่ส่วนและเหลือเท่าไหร่ ถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์ เราจะรู้ว่าแอปเปิลลูกนี้มีน้ำตาล วิตามิน และสารอาหารอะไรอยู่ข้างใน ถ้าเราเรียนสังคมศึกษา เราจะรู้ว่าแอปเปิลลูกนี้ปลูกที่ไหน ใครเป็นคนปลูก และในโลกนี้ยังมีเด็กอีกมากที่ไม่มีอาหารดีๆ แบบนี้กินทุกวัน ถ้าเราเรียนศิลปะ เราจะวาดสีแดงของเปลือก แสงเงาและรูปทรงของแอปเปิลให้ออกมาสวยงามได้ ถ้าเราเรียนดนตรี เราจะรู้ว่าการกัด การเคาะ หรือการหั่นก็สามารถเกิดจังหวะและเสียงได้ ถ้าเราเรียนเทคโนโลยี เราจะรู้ว่าแอปเปิลถูกเก็บรักษาอย่างไร ทำไมถึงสดได้นาน และจะเห็นความฉลาดของมนุษย์ในการคิดและสร้าง ถ้าเราเรียนสุขศึกษา เราจะรู้ว่าแอปเปิลช่วยร่างกายเราอย่างไร และทำไมอาหารถึงสำคัญต่อชีวิต ถ้าเราเรียนคุณธรรม เราจะรู้ว่าการแบ่งแอปเปิลให้คนอื่นทำให้ทั้งเราและเขามีความสุข ถ้าเราเรียนภาษาไทย เราจะเข้าใจความหมายทั้งหมดที่แม่กำลังพูดอย่างถูกต้อง ถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษ เราจะเล่าเรื่องแอปเปิลลูกนี้ให้คนทั้งโลกเข้าใจได้ และถ้าเราเรียนปรัชญา เราจะเริ่มคิดว่าแอปเปิลลูกเดียวนี้สอนอะไรเกี่ยวกับชีวิตเราได้บ้าง แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรเลย แอปเปิลลูกนี้ก็เป็นแค่แอปเปิลธรรมดา เพราะอย่างนั้น เพราะอย่างนั้นเราจึงต้องเรียนหนังสือเพื่อไม่ให้ชีวิตแค่เห็นสิ่งต่างๆ ผ่านไป แต่ได้